ฆ่าพ่อตีแม่
ฆ่าพ่อตีแม่ก็คือฆ่าจิตฆ่ากิเลสของเรา อ่า อยากมีคนมาแวะก็ให้ฆ่าความตนีเหนียวแน่น อยากมีสหายอ่ะ อยากมีสหายมาแวะก็ให้ฆ่าความชัยชีตนีความเหนียวแน่นความทิฏฐิ ไม่ถือตัวถือตนเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตรทั่วโลก แค่นั้นละ เราไม่ถือทิฏฐิใครเราไม่เกลียดใคร เราไม่รังเกียจเพื่อนเป็นมนุษย์ จะเป็นคนทุกข์คนยากคนแขนขาดตาบอดเราคบได้ทั้งนั้นให้ทั้งนั้น ขามาถามก็พูดไปทั้งนั้นแหละ เราไม่ถือว่าเราเด่นเราไม่ถือว่าเราดีความดีมันไม่มีใครจะมาเปรียบให้เราได้ คือความดีเกิดกับสิ่งที่จิตของเราเมตตา ให้เป็นหนทาง จะเดินชีวิตนี่มีแต่เมตตาจะเดินชีวิตนี่ต้องมีต้องแต่หนทาง ที่จะเดินในมรรคามรรคผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นกำหนดจิตมีแต่ทำความดีกับสรรพสัตว์โลกนี่แล้วจึงจะไปพ้นได้ ถ้าเรามีแต่ทิฏฐิกับสรรพสัตว์โลกเหล่านี้ เราทุกๆอย่างมันก็จะมีแต่ความบาปกับเราใส่ตัวเราอยู่ตลอดไม่เอาอะ เราทำทุกคน เราเป็นมิตรทุกคน เนี่ย เขาสวยทุกคน เขาหล่อทุกคน แต่เป็นมิตรได้ทุกคน แต่เกลียดได้ทุกคนเราคิดแค่นี้ <laughs> รักได้ทุกคนอยู่แค่นี้เอง อย่าไปคิดอะไร ให้สบายใจ ทำไปให้เป็นมิตรทำไปให้ปลดแก้ในตัวเราให้มันไป เกียกดินเกียกปูนนอนดินนอนหญ้าไปทำธรรมชาติธาตุทั้งสี่ไม่นานก็ตกอยู่ตามสิ่งที่เราทำ อืม ไม่นานหรอก ไม่นานเกินรอเขาก็มาตกเป็นธาตุที่ธาตุทั้งสี่ก็มาเกิดเป็นดินเป็นหญ้าก็มาเกิดเป็นแก่พระชาติสงสารก็มาเกิดอยู่ในวัฏฏะสิ่งที่วัฏวนอยู่ในสิ่งที่กลับเกิดอยู่ในเป็นดินหญ้าอยู่ตลอดเวลา สิ่งอื่นๆไม่มีอะไรเลย มีแต่เราจะไป จากเขา จิตส่วนที่ดีต้องไปที่ดีที่สุด จิตส่วนที่เลวร้ายมันก็ต้องไปตามเป็นดินเป็นหญ้ากับเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตามนั้น ส่วนที่เราไปที่เราก็ไปสิ่งที่จะมันดีๆจะเดินทางออกจากโลกต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ให้ดีๆ ไม่ใช่ว่าเราไปทิ้งทั่วไปไม่ได้หรอก ทิ้งที่มันเหมาะทิ้งที่มันดีทิ้งที่มันบริสุทธิ์จิตใจของเราจะให้เราไป สิ่งที่บริสุทธิ์และผุดผ่อง คือนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุญญัง ไม่มีอะไรเหลือหลอในโลกนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ออกจากในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนี่แหละ เอาแค่นี้แล้วอะเนาะ